อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าไม่มี
อีกสอง
อีกสอง ไม่มีเดินสะดวกเลย นี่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  แน่แน่เลยแน่แน่เลย ไหนไหนมาดิมาดิ นี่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 เดี๋ยวเด็กเคลียร์พวกนี้ล่ะ เคลียร์พวกนี้ล่ะ นี่นี่นี่มาแล้ววันนี้มาแล้วมาดูออร่ามีไหมมีว่าไม่มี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 เราก็กดเนี่ยกดคืนชีพที่ waypoint เนี่ย จะ ทำการ รีมาใหม่แล้วก็ดูดิว่า ตัวนี้มีไหมตัวนี้ไม่มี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  ตาไวหน่อยนะตาไวหน่อยทุกคนตาไวหน่อยนะ ดูความเร็วมันดูความเร็วมัน นี่เนี่ยเนี่ยแล้ว ผมก็เคยโดนฆ่าตายไปสองสามรอบตอนเจอกันมันนั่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 นเห็นไหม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  เหมือนจะไม่ใช่ระเบิดระเบิด เสริมความแข็งแกร่งไม่ใช่คือ waypoint ดีดีดี อุ้ยอุ้ยว่องไวว่องไวไม่ใช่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 ว่องไวต้องเป็น ออร่าว่องไว แล้วเลือดก็น้อย ไอ้นี่ก็จะอะไรเข้าเข้าออกออกปาร์ตี้อยู่นั่นเหรอวะเฮ้ย อุ้ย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 อันนั้นนั่นน่โอ้ยไม่ใช่นะทุกคนตะกี้เห็นไหมไม่มีนะออร่าว่องไวไม่มีนะ จะฆ่ามันได้เปล่าเนี่ย นี่มีออร่าเสริมอะไรออร่าความเสียหายออร่ากายภาพเสริมความ อยากได้นี่อยู่แล้วเนี่ย ความสายฟ้า แต่อยากได้มันต้องมาพร้อมกับว่องไวทุกคนจริงๆผมจับไปทีแล้วแม่งจะจับไม่ได้เสริมไฟไฟสัตว์ร้ายไม่เอา อันตรายจริงไว้ดูหน้าตามดแม่งดิ หน้าอย่างเถื่อน ออร่าขัดขวางอุ้ยโอ้ยเกือบตาย น่าจะนานหน่อยนะวนๆหน่อยนะสรุปแล้วไม่รู้เราจะได้ endgame หรือเปล่านะวันนี้ นี่รักษาเพื่อนไหมยับยั้ง เดินเฉียวๆเดินเฉียวๆป้องกันความเสียหายกับสถานะอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ทัน นี่นี่ตลาดแล้วแช่แข็ง เข้ามาเข้ามาเข้ามา อยู่แล้วออร่าโลพลังงานนี่ไม่เอา เมื่อวานนี้แบบเจอ รีสองตัวเจอนะแต่แบบ จับมันไม่ได้ มันหมดเวลาก่อนหรือไงก็ไม่รู้โอ้ม่านพลังม่านพลัง ม่านพลังหินหลอม นี่ เฮ้ยไม่ขึ้นวะ ออร่าว่องไวนี่ไงนี่ไงนี่ไงเอา นี่ไงนี่ไง นี่โอ้โหโอ้โหเราต้องเอามีชีวิตรอดให้ได้ก่อนนะครับทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหตาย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 โอ้โห ไหนวะตายแล้ววะ แล้วเราก็ยิงมันแรงไม่ได้นะครับกลัวมันตายโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาแล้วอุ้ยเอาแล้ว อยู่ไหนอยู่ไหน ตายเหรอตายแล้วเหรอทุกคนมันตายอ่ะ แล้วเราได้ไหมอ่ะ อุ้ยเราได้ครับเราได้เราได้ครับเราได้ครับ เราได้ครับนี่เราได้ครับนี่ ใช้47พลังวิญญาณนะครับได้ ออร่าว่องไวกับ หลบหลีกด้วย ดูดิ นี่ ออร่าว่องไวนี่นี่นี่เดี๋ยวดูดู monster สร้างออร่าทำให้เพื่อนในรัศมี5เมตรมีความเร็วในการโจมตีและไล่ 20% และมีความเร็วในการเคลื่อนที่ 10% นี่แล้วรู้หลบหลีกหลบหลีกโอ้ยตรงสายมากอะ monster ได้รับการหลบหลีกเพิ่มเติมตามด้วยเลขของมันอ่ะของมันว่ะไม่ใช่ของเราว่ะเสียใจด้วยนะไม่ใช่ออร่า ของมันว่ะ ดูตัวเดิมของเรานะ ตัวเดิมของเรามีตัวนี้ เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวปิดก่อน ของเดิมของเราอ๋อมีเหมือนกันว่ะเท่ากันเลยว่ะ แล้วก็เสริม ความเสียหายเคออสเหรอ เนี่ยถ้าเกิดเรา มัน สปิริตเรามีไม่ถึงเราต้องไปเพิ่มสปิริตเราจะใช้ได้2ตัวแต่ว่า ตัวเดียวมาใช้ก่อนนะ ขาไปหน่อยนึง ย่า โอ้โห เนี่ยอันนี้อันตรายมากเลยอ่ะมัน ทำให้เรา <laughs> ประมาทได้แบบเอ้ยอันนี้ของมดกูหรือว่าอันนี้ของ monster rare วะเนี่ยแล้วก็ โดน ไปเหยียบตายอ่ะ นี่เป็นไงทีนี้มดก็จะเดินตามติดเราแล้วสบายแล้วทีนี้ นี่ฉันก็จะมีอันนี้อยู่ตลอดเวลาโอ้โอ้ลืมไปมัน respawn ไป ของใครวะเนี่ย ของเองใช่ไหมมดน้อย กูตายแล้วเว้ย ฆ่ามันมดเออฆ่ามันฆ่ามัน ยังไงยังไง ยังไง มันก็ไม่คุ้นชินว่ะต้องอีกสักพักนึงว่ะ เอาฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันยังไง ไปเลยฉันเลือกนาย ชื่ออะไรดีเองชื่ออะไรดีวะฮะ เองอยากชื่ออะไรวะมด ใช้น้ำแข็งได้มันใช้น้ำแข็งได้ ชื่อว่า เอลซ่าดีไหมเออเองชื่อเอลซ่ากันเองใช้น้ำแข็งได้เลยนะ เอลซ่า เอลซ่าจัดการมันเลย ขอทำความคุ้นเคยกับเพื่อนหน่อยครับ โบ๊ะแบะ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 